สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาเรียนรู้ตัวเลขภาษาจีนกันนะคะ โยงเส้นกับภาพ เรามานับภาพพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ มานับกาน้ำพร้อมกันนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八 八 คือตัวไหนคะเด็กๆ โยงเส้นเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ ถูกต้องค่ะ โยงเลยค่ะ ต่อไปเรามานับหม้อกันนะคะ 一、二、三 三 คือตัวไหนคะเด็กๆ โยงเส้นได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆค่ะ นับรูปต่อไปค่ะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 十 คือตัวไหนเอ่ย โยงได้เลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ เรามานับคอมพิวเตอร์เลยนะคะ 一 โยงไปหาตัว 一 เลยค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ นับรถบรรทุกเลยค่ะ 一、二、三、四 四 ตัวไหนคะเด็กๆ โยงได้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เรามานับจักรยานเลยนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 十 ตัวไหนเอ่ย โยงได้เลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ โยงเลยค่ะ ต่อไปรถตู้ค่ะ 一 一 ตัวไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปรถแวนนะคะ 一、二、三、四、五、六 六 ตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ มานับขนมปังกันค่ะ 一、二、三、四、五 五 ตัวไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ต่อไปนับซูชิค่ะ 一、二 二 ตัวไหนคะเด็กๆ โยงได้เลยนะคะ เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปทอฟฟี่ค่ะ 一、二、三、四、五、六、七八九九ตัวไหนคะเด็กๆ ใครรู้บอกเพื่อนเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย ต่อไปโดนัทนะคะ 一二三四五六七ใครโยงได้คะเด็กๆ เก่งที่สุดเลย เรามาร้องเพลงนะคะเด็กๆ
一二三四五六七，八九十1112，13、14、15、16、17、18、19、20。现在我们知道1到20，下次到你和我一起数。一二三四五六七，八九十11、12，13、14、15、16、17、18、19、20。现在我们知道1到20，下次到你和我一起数。让我们快一点。
สนุกไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ 再见。